สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการ Sun Channel เป็นรายการพิเศษนะครับ ในวันนี้นะครับ วันนี้
ครับ เรเลเน
ผมกับผมและ
ชุด
เด็กๆ ทุกคนด้านหลังนะครับ มาเล่นว่าวกลางทุ่งนานะครับ ณ หมู่บ้านโคกแมแนนะครับ จังหวัดนราธิวาส
อำเภอระแงะ
อำเภอเมืองนะครับ
อำเภอเมือง
ครับ เรามารู้จักแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมนายวรุตนะครับ ครับ คนนี้ชื่ออะไรครับ
Irwan Kedeng. Irwan Kedeng.
และคนนี้นะครับชื่ออะไรครับ
ครับ
คนด้านหลังนะครับ
อัสโดอุมาครับ
และคนนี้นะครับชื่ออะไรครับ
บดโดดอลอครับ
วันนี้เล่นว่าวเป็นไงมั่งครับ ว่าวขึ้นไหมครับ
ไม่ขึ้น
ขึ้นครับ
ไม่ขึ้นเหรอ ขึ้นไหมครับ
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น โอ้ เสียดายมากครับ มัน
เจ็บใจ
เจ็บใจมาก อากาศไม่อำนวยเลยครับ
อากาศอ้วกไปเลย
อากาศไม่มี
อากาศไม่มีนะครับ เงียบ เงียบ
เดี๋ยวร้อน
คนก็ไม่มีนะครับ ไม่สนุกเลย เล่นว่าวไม่สนุก ตอนนี้ประมาณนาฬิกาประมาณ 4 โมง 20 นะครับ วันที่อะไรครับ วันนี้ครับ
วันที่เท่าไหร่วะ วันที่ 25
วันที่ 25 นะครับ เดือน 5
เดือน 4
2256 นะครับ
โอเค นอนเรือสีดา
ครับ เรามารู้จักคนแต่ละเด็กๆ แต่ละคนนะครับ ชอบกินอะไรนะครับ
ชอบกินแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลนะครับ แล้วคนนี้ครับชอบกินอะไรครับสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
คนนี้ครับ
มะม่วง
แล้วคนด้านหลังครับ
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล โอ้โห แล้วเรียนชั้น ป.ไหนนะครับ คนนี้ก่อน คนนี้ก่อนนะครับ อยู่ชั้นไหนครับ
จะ ป.3
ป.3 โรงเรียนไหนครับ
บ้านโคกแมแน
บ้านโคกแมแน คนนี้ครับ อยู่ ป.ไหนครับ
ป.3
โรงเรียนไหนครับ
โรงเรียนสุกัน
สุกัน
สุกันศาสตร์
คนด้านหลังครับ อยู่ ป.ไหนครับ
ป.4
โรงเรียนไหนครับ
ตกแดครับ
ตกแด
ดอกแก้วเว้ย
คนนี้ครับ อยู่ ป.ไหนครับ
ป.3
โรงเรียนไหนครับ
โรงเรียนบ้านโคกแมแน
โอ้โห
เรายังมานั่งไกล
นี่ครับ ก็คือเป็นลูกศิษย์ของผมเองนะครับ
Adik kakak. Kakak
สี่คนนะครับ รวมกับผมด้วยห้าคนนะครับ ลูกศิษย์ของผม